สวัสดีครับอ่าคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ unbox นะครับตัว Mouthpiece นะครับ Giovanni Gaia นะครับ ซึ่งเป็น Mouthpiece ในฝันเลยนะครับ ว่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่าในชีวิตนี้จะได้ครอบครอง Mouthpiece ที่เป็น Super Mouthpiece ในราคาหลักหมื่นได้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็จะมาแชร์เทคนิคนะไปคิดฝันนะครับกว่าจะเก็บเงินได้ ต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวมาคุยกันนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็เริ่มจากรีวิวก่อนเลยกันนะครับ ตัวกล่องนี่ที่ได้มานะครับจะเป็นกล่องกระดาษแข็งๆนะครับ สีเป็นสีดำทึบๆนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Gaia อยู่นะเป็น Gaia คือโลกนะครับ แล้วก็มี Giovanni นะครับนะชื่อนะครับนี่สลักด้วยลายสีทองนะครับ ด้านข้างก็จะบอกคุณสมบัติต่างๆนะครับ อย่างเช่นก็จะเป็นนี้เป็น Dark Model นะครับ Rich Transition Core Sound นะครับ ก็เป็น Gaia เนี่ยเป็น mouthpiece ที่ให้เสียงอบอุ่นนะครับ เสียงออกหนาๆทึบๆนะครับ ไม่ได้พุ่งเกินไปนะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะบอกนะครับ ฟังก์ชันของเขานะครับก็คืออ่าเป็น large chamber นะครับ ข้างในกว้างนะครับ ท่อข้างในกว้างนะครับ เป็นอ่า low over baffle นะครับ rounded side wall นะครับ ก็คือลักษณะของทิปนะครับ ปากเป่านะความเรียบชันของพื้นนะครับ แล้วก็เป็นอ่า World Most Advanced Technology ใช้เทคโนโลยีที่ขั้นสูงในการทำนะครับ แล้วก็ Design by นะครับ มิสเตอร์ Giovanni นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็นี่ตัวนี้นะครับด้านข้างก็จะบอกว่าบอกชื่อรุ่นนะครับ เป็นตัวนี้ก็เป็น HR นะครับนั่นไม่ใช่ Metal เนาะอ๋อเพราะว่าผมชอบเสียง HR นะ เบอร์ที่ใช้นะครับคือเป็นเบอร์ เจ็ด นั่นเองครับ เปิดมานะครับ unbox มาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูถึงดึนดึดดึดดึดไม่ออกนี่อ่านะครับ เราก็จะพบกับซองใส่เมาส์นะครับ เป็นซองหนังอย่างดีนะครับ คุ้มค่ากับราคานะครับ ใช้ได้คำว่าคำเดียวเลยคือคำว่าคุ้มค่านะครับ ซองหนังลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสลักลายสีทองนะครับ สลักสีทอง ซองข้างๆเป็นซิปนะ เป็นผ้ายืดนะครับ เป็นผ้ายืดยืดหดได้นะครับ ยืดหยุ่นไม่ได้แข็งเกินไปนะครับ เป็นซิปนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีตัวคล้ายๆเป็นซองคู่มือของ Ligature นะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีไม่รู้ว่าเป็นคำคมหรือเปล่า ประมาณว่าเป็นตัวที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างตำนานผลงานด้านดนตรีของเรานี่คำคมเขาแหละนะครับอ่าแล้วตัวนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเขาบอกไว้ว่าอะไรบ้างวิธีการตั้ง ligature ของ Giovanni นะครับอ่าแล้วก็ขายของนิดนึง อุปกรณ์เสริมต่างๆ วิธีการตั้งนะ ประมาณนี้ เปิดออกมาข้างในก็ จะเจอเป็นไงบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ประทับใจมากนะครับ เป็นซองใส่เมาส์ที่เป็นผ้ากำมะหยี่นุ่มๆนะครับเนี่ยนุ่ม เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าเกิดเออมาอยู่ในซองแล้วจะตกมีมีปัญหาอะไรไหมตัวนี้ support ได้อย่างดีแต่อย่าตกเลยนะครับรักษาไว้ให้ดีนะครับอ่านะครับกันรอยกันกระแทกได้อย่างดีนะครับอ่าเอาเอา mouthpiece ออกมานะครับ ก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ มี cap นะครับ มี ligature ของ Giovanni นะครับ ที่เป็นไซส์เฉพาะของตัว Gaia สี่ HR นั่นเองนะครับ อืมอ่ามาดูกันถอดมาให้ดูทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับตัว cap นะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับอ่าเป็นพลาสติกลักษณะนี้พลาสติกแข็งๆนะครับ ที่หุ้มแค่ตอนปลายเฉยๆนะครับ ตอนใส่ก็คือเราใส่ ligature แบบนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วก็เอาเสียบเข้าไปกับ ligature นี่แบบนี้นะครับ จึงทำให้ ligature ไม่เสียทรง แล้วก็ช่วยป้องกันการกระแทกนะครับ จากตอนปลายนั่นเองนี่สำคัญมากเลยนะครับ ส่วน ligature นะครับก็เป็น ligature ของ Giovanni นะครับ ที่แถมมากับ mouthpiece นะครับ ก็ทำจากทองนะครับ ชุบทอง ยี่สิบสี่ เค นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Giovanni มีชื่อรุ่นบอกนะครับ แล้วก็เป็นนี้เป็นเพจที่เป็น Gold Plate นะครับอ่า Gold Plate ยี่สิบสี่ เค นะ การใช้งานของเขาคือการหมุนเข้าหมุนออกตั้งค่าแล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับอ่าแบบนี้นะครับ mouthpiece นะครับ เป็นทรงรูปแบบใหม่นะครับ เป็นทรงเหมือนทรง metal นะครับ เป็นทรง slim นะครับอ่ายาวๆเนาะนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับ รูปโลกนะครับ หรือไกอานั่นเองนะครับนะถ้าเกิดในกล้องไม่ค่อยชัดแต่จริงๆ มันจะเป็นลายสีทอง ยี่สิบสี่ เค ฝังอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแหวนลิงนะครับ ที่ช่วยทำให้เสียงดังกังวานขึ้นนะครับ ทอง ยี่สิบสี่ เค เหมือนกัน ข้างในนะครับตัว baffle นะครับก็จะเป็น chamber แบบ large chamber ครับ ข้างในท่อกว้างนะครับ อ่า แล้วก็มีเป็น low baffle นะครับ low baffle คือข้างในจะเราจะเห็นว่ามันเป็น step ลงมานิดนึงนะครับ ข้างในลึกตรงนี้ถ้าตรงนี้จะเห็นชัดเลยนะครับนี่ลึกออกมานะครับ แล้วก็อ่าตรงนี้เป็น shark grille นะครับ ที่จะทำให้ลมของเราเวลาเป่าเนี่ย flow มากขึ้นนะครับ เหมือนคล้ายๆเคยเห็นทรายตรงชายหาดนะครับ มันจะเป็นคลื่น น้ำก็จะไหลเป็นคลื่นไปได้ไกลกว่าเดิมอ่าแบบนี้นั่นเองนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ลมของเราเนี่ยเป็นคลื่นที่ทำให้เสียงกังวานมากขึ้นพุ่งมากขึ้นนะครับอืมนะครับแล้วก็เป็น baffle เบอร์เจ็ดนะครับอ่าเบอร์เจ็ดที่นี่โค้งนะครับไม่ได้แหลมหรือไม่ได้ตัดชึบไปเลยออกมาเรียบๆนะทำให้เสียงออกมาเป็นโทนเสียงนุ่มๆ dark dark นะครับทึบๆอบอุ่นนั่นเองอ่านี่คือตัว mouthpiece นะครับอ่าทีนี้ตัว ligature นะครับอ่าตัว ligature ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะเป็นอย่างเดียวที่ใช้แล้วไม่ปลื้มอะครับ คือมันใส่ยาก มันด้วยความที่ตัวเนี้ย มันมันมันหมุนได้ มันคอกแคกนะครับแบบคอกแคกคืออะไร มันเคลื่อนนะครับ ถามว่าดีไหมดี ดีเลยถ้าเกิดเราตั้งตั้งลิ้นตรงเนาะแต่ถ้าเกิดเราตั้งไม่ตรงบอกเลยมันก็ ตื้อๆเหมือนกันนะครับทำให้เมาส์รู้สึกตื้อๆแต่พออันไหนตรงมันก็ตรงเลย เดี๋ยวจะบอกมาบอกว่าถ้าเกิดพอเราตั้งตรงได้แล้วมันดียังไง นะครับ ซึ่งตอนแรกที่หัดตั้งใหม่ๆคือใช้เวลานานเหมือนกัน ซึ่งหลังๆนะครับเพราะว่าใครที่ใช้นะ ใครที่ใช้นะ ผมมีที่ก็คือเอานิ้วโป้งอะวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงร่องครับลักษณะแบบเนี้ย ครับมันก็จะล็อกล็อกมุมไว้แล้วเราค่อยๆจัด จัดไปเลย คือขันไปเลยให้มันแน่นพอประมาณนะเราค่อยมาจัดความตรงมันที่หลัง อ่าแล้วก็เอานิ้วโป้งล็อกไว้ แล้วก็ขัน เนี่ยครับมันใส่ยากมันต้องเล็งดีๆเพราะพอพอมันไม่ตรงเสร็จแล้วเสียงมันตื้อไปเลยครับ อ่า แต่ถ้าเกิดพอพอมันตั้งตรงแล้วมันดีมันดีเลยครับเสียงมันโคตรดีมากอ่ะ นะอ่า แบบนี้มันดียังไงเขาบอกว่า จุดสัมผัสของเขาอะสัมผัสน้อยมากเลยนะครับอันดับแรกคือโอเค ตรงล็อกลิ้นที่ไม่เคลื่อนและหนึ่งอัน ส่วนตัวเนี้ยครับ ตัวที่มันสัมผัสกับเมาส์มันแตะแค่นิดเดียวถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นช่องว่างเห็นไหมครับ ระหว่างเมาส์ ทั้งสองข้างเลย เนี่ยช่องว่างแถวๆตรงนี้ครับ มาด้านข้างด้านล่างก็ไม่มีอะไรที่สัมผัสกับเมาส์เลยมันจะแตะแค่สามจุดได้น้อยคือตรงกลาง มุมตรงนี้นิดนึงนิดเดียว นะครับจะเห็นช่องว่างตรงนี้นิดนึงเห็นไหม อ่าแล้วก็มุมตรงนี้นิดนึงแตะแค่นี้ครับมันช่วยอะไรมันช่วยทำให้เวลาเราเป่าไปอ่ะเมาส์มันสามารถสั่นสะเทือนได้เต็มที่ไม่มีอะไรเป็นรัด ไปรัดมันทำให้การสั่นสะเทือนมันน้อยลงมันแตะแค่นิดเดียวทำให้การสั่นสะเทือนมันสามารถสั่นได้เต็มที่ นะครับแล้วมีตัวลิงที่ช่วยทำให้ขยายเสียงออกมามากขึ้นนะครับอืม แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวคู่มือที่เขาบอกว่า วิธีการใช้นะครับเขาบอกว่าถ้าเราตั้งตั้งตื้นๆนะตั้งให้มันสูงขึ้นหน่อย ตั้งให้มันเลื่อนมาทางนี้ครับตั้งตื้นๆมันทำให้เสียงของมันอะ โฟกัสมากขึ้นนะครับก็คือเป็นไงพื้นที่สั่นมันน้อยมันทำให้สั่นละเอียดมากขึ้นทำให้เสียงโฟกัสมากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเราตั้งลึกงี้นะครับเป็นไงพื้นที่สั่นมันมากนะครับมันก็จะไป split มันก็จะ มีความกระพือครับนะเสียงมันซ่าซ่ามากขึ้นนั่นเองนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้นะเกิดเอาเพลงช้าๆหวานๆก็อาจจะแบบตั้งลึกหน่อยเพื่อให้เสียงมันละมุนโฟกัสโฟกัสเพลงมันๆแบบว่ามันๆแรงๆหน่อยก็อาจตั้งลึกเพื่อให้แบบมันกระพือได้เต็มที่ใส่ลมได้ flow มากขึ้น นะครับนี่ก็คือเป็นข้อดีของเขาแต่จริงๆก็น่าจะใช้ได้กับ ligature ทั้งหมดนะครับทั้งทั้งแต่ด้วยความเป็นของทิวนี่เนาะ ligature กว้างแค่นี้เองทำให้มี space ในการเลือกของ พื้นที่ในการสั่นของลิ้นมากขึ้น แบบนี้นั่นเองครับในราคา Super Mouthpiece ที่ หลักหมื่น โอ้ว่าก็เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากนะครับ กว่าจะเก็บตังค์ได้ก็ กว่าจะเก็บตังค์ได้เนี่ย ก็ปรึกษากับพี่โก้พี่โก้มิวสิกแมนเยอะเหมือนกันเป็นปีอะครับปรึกษาตั้งแต่ HR สาม จนมัน HR สี่ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะครับเหมือนเหมือนมันจะมา ห้า แล้วด้วยครับ <laughs> ค่อยตัดสินใจซื้อ สี่ นะครับ ก็โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรก็เราตั้งใจซื้อละ เป็นปีอะครับมีมีปีครึ่งอะกว่าตัดสินใจได้กว่าจะเก็บเงินกว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีวะอันก็แบบ มันมีความแบบเมาส์เก่าก็ยังใช้ได้ ไม่เปลี่ยนก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรเราเก่งวันนี้แล้วค่อยเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ เปลี่ยนแล้วดีนะครับดีขึ้น เพราะว่าเวลาเป่านี่รู้สึกอันดับแรกเลยคือด้วยความเป็น super mouthpiece อะมันรู้สึก layer ชัดเจน ถ้าเราเป่าลมแบบเอื่อยๆช้าๆโทนไปอีกเสียงหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเรา push ลมอีกแบบหนึ่งโทนก็เปลี่ยนอีกเสียงมันสามารถแรงได้นุ่มก็ได้นะครับสามารถเลือกเลือกเลนเลือก channel ที่เราจะจะเล่นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ใครที่เคยฟังคลิปเพลงยามเย็นหรือเพลงถ้าเธอรักใครคนหนึ่งของผมเนี่ยก็ตัวนี้ก็เริ่มใช้เป็นเป็น Gaia แล้วลองไปฟังดูนะครับ เสียงมันแตกต่างกัน ระหว่างเพลงช้ากับเพลงเร็วนะครับลองไปฟังดูนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะมาแชร์นะสำหรับน้องๆ หรือเพื่อนๆคนใดที่เออมีความฝันว่าอยากจะได้ super mouthpiece นี้ทำยังไงถึงจะเก็บเงินได้นะครับ ก็ อันดับแรกเลยอ่ะพูดถึงน้องๆแล้วกันนะครับ สมมติว่าเรามี ตังค่าขนมวันละห้าสิบบาท นะครับแม่ให้วันละห้าสิบบาท แล้วก็โดยวิธีการนะคือใช้แบบ กินครึ่งหนึ่งเก็บครึ่งหนึ่งเลยครับยี่สิบบาทเก็บยี่สิบห้าบาทเก็บยี่สิบบาทนะครับยอมยอมอดงดกินขนมกินแค่ข้าวมื้อหลัก แล้วก็เก็บตังค์ไม่ใช้ฟุ่มเฟือยไม่กินชาไม่กินนม กินแค่ข้าวมื้อหลักที่เหลือเป็นน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องประหยัดเต็มที่นะครับต้องมีความแบบสู้นิดนึงเพื่อที่จะได้สิ่งของที่อยากได้นะครับอ่าอันนี้คือหนึ่งวิธีคือการประหยัดอดออมลดค่าใช้จ่ายเนี่ยใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดอ่าสมมติว่าพีทหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหารยี่สิบเท่ากับอะไร ห้าร้อยวันป่ะนะครับห้าร้อยวันเท่ากับปีครึ่งนะปีครึ่งอดทนปีครึ่งเองเราได้ mouthpiece super mouthpiece ได้แล้ววันละยี่สิบบาททำได้นะครับนี่คือวิธีที่หนึ่งอาจจะใช้เวลายาวมากขึ้นวิธีที่สองคือเราหาเงินเพิ่มนะครับมันเพิ่มเช่นอะไรอ่ะเราเป็นน้องๆอย่างเช่น ใช้วิธีการรับจ้างรับจ้างนะอย่างเช่น มีการมีงานมาเฮ้ยเรารับจ้างทำหน้าปกนะหน้าละยี่สิบบาทสิบห้าบาท แบบนี้ก็ได้หรืออ่ารับจ้างเขียนงานให้เพื่อนอ่าแต่นี้ก็ไม่แนะนำนะให้เพื่อนทำการบ้านสอนการบ้านเพื่อนดีกว่ามีประโยชน์กว่านะครับแต่ถ้าเกิดเออมีว่ารับจ้างเขียนงานให้เพื่อนหรือ เห็นอาชีพนี้อาชีพขายชีตสรุปการเรียนเราได้การเรียนด้วยแล้วก็สามารถเอาชีตที่เราเขียนไปถ่ายเอกสารและขายเป็นแบบ เป็นชีตสรุปการเรียนโดยที่เพื่อนไม่ต้องมานั่งเขียนเองอ่านเองอ่านชีตของเราที่เราสรุปมาเงี้ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับได้การเรียนด้วยได้เงินด้วยโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ รับจ้างต่างๆนานาอาจจะเป็นช่วยพ่อแม่ทำสวนทำนู่นนี่อะไรนี่นั่นขายของก็ดีขายขนมก็ดีนะครับหรือใช้วิธีการ เก็งกำไรซื้อมาขายไป อย่างเช่น ถ้าเรารู้แหล่งขายขนมต้นทุนถูกๆนะครับ เราก็มาบวกกำไรสักบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทเนี่ยแล้วก็เอาไปขายหน้าบ้าน หน้าโรงเรียนหลังโรงเรียนก็ขายได้นะครับอ่าหรือไปแอบขายเพื่อนในห้องก็ได้ ถ้าโรงเรียนเขาไม่ได้มีกฎอะไรห้ามขายของอะไรเนาะแล้วก็เออเออเอามาขายก็ได้นะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นปากกานะมีปากกาสวยๆแท่งนึงเรารู้แหล่งที่ซื้อในราคาทุนถูกๆเลย แล้วก็เออซื้อมานะครับทั้งตังยี่สิบบาทแบ่งสักห้าบาทสิบบาทซื้อมาซื้อมาขายไป เราก็ได้เพิ่มยอดเงินทำให้ความฝันของเราเข้าใกล้ได้เร็วขึ้นมากขึ้นนะครับแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้เราสามารถล่าฝันของเราได้มากขึ้นอย่างเช่นตัวตัวครูเองตัวพี่พี่การเองเนี่ยใช้วิธีการเป็นไงโอเคมีงานประจำและหนึ่ง สองสอนพิเศษเพิ่มอ่ะงานต่างๆอ่ะรับงานเขียนเพลงเพิ่มขายของนู่นนี่นั่นเพิ่มนะครับอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็ ทำให้เก็บตังค์ได้ไวมากขึ้นนะครับเอาเงินไปหมุนหมุนเวียนกระแส ทรัพย์ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับนอกจากที่เราจะทำตามฝันได้แล้วเรายัง มีวินัยทางด้านการเงินด้วยนะครับก็ฝากนะครับหวังว่าคงจะเป็นแนวทางเป็นกำลังใจนะครับให้น้องๆสามารถไปสู่ฝันของเราได้สำเร็จนะครับอ่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็ใครที่ติดตามอยู่นะครับก็ลองไปฟังเสียงที่โอเวอร์นี่ไกอานะครับคลิปล่าสุดของพี่การคือคลิปยามเย็นนะครับที่เล่นไปเมื่อวัน เฉลิมฉลองพระชนม วันเฉลิมฉลองของพระพันปีหลวงเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมานะครับหรือเพลงถ้าเธอรักใครคนหนึ่งก็ได้ที่เล่นกับ พี่ใหม่นะครับก็ลองติดตามดูนะครับกับ Multi Over Gaia HR สี่ ลองฟังดูครับเสียงดีไม่ดีชอบไม่ชอบยังไงนะครับหรือใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับในการที่ ให้ ผู้ดูนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับก็เป็นตัวตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับหรือเป็นกำลังใจในการที่จะทำความฝันให้สำเร็จนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็วันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ